นายวินัย อินทพิทักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ พร้อมด้วยพระมหาถาวร ฐานวโร รองคณะอำเภอบางละมุง เจ้าอาวาสวัดสุทธาวาส นายวันชัยแสนงาม รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ นายสมโชคยินดีสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือ เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงที่ยากไร้ในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือ เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนสร้างขวัญและกำลังใจ โดยเบื้องต้นได้ให้การช่วยเหลือผู้ที่ประสบกับปัญหาและได้รับความเดือดร้อนจำนวน สิบ รายด้วยกันนะคะ ประกอบด้วยเด็กหญิงวิคทอเรีย กัณหาเขียว ซึ่งเป็นเด็กพิการนะคะ อาศัยอยู่ในตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ รายที่สองนางสาววนิษฐาวารุกาเป็นผู้ป่วยติดเตียง รายที่สามนางสุรีนาคสิริเช่าที่ปลูกบ้านในบริเวณชุมชนหนองไม้แก่นนะคะ เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ รายที่สี่นายจิระรวนกรเป็นผู้ป่วยติดเตียง รายที่ห้านางบุญส่งภูสิทธิ์ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ รายที่หกนายจำเริญบุญเหลือผู้ป่วยติดเตียง รายที่เจ็ดนายเดชาคำศรี รายที่แปดนายตุ๋ยอโนมา รายที่เก้านางสวิงแก้วประมูล รายที่สิบนายวิทยาสับวาหะนะคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียงเช่นเดียวกัน แล้วก็อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ วัดสุทธาวาสร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดบ้านหรือว่าผู้ป่วยติดเตียง เพื่อเป็นการให้กำลังใจและช่วยเหลือเยียวยา ท่านพระมหาถาวรเจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสได้กล่าว ตามที่ทางวัดได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุผู้มีภาวะพึ่งพิงผู้พิการต่อเนื่องมาโดยตลอด ร่วมกันกับหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ วันนี้ลงพื้นที่มาเยี่ยมผู้ป่วย สิบ รายเพื่อสอบถามความเป็นอยู่ อาการป่วยตลอดจนความต้องการในการให้การช่วยเหลือ นอกเหนือจากนี้แล้วทางวัดยังได้นำสิ่งของนี้ไปมอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า ทางผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้คิดว่าจะทอดทิ้งจากสังคม ทางวัดร่วมกับเทศบาลเมืองหนองปรือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง โดยเราจะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข แล้วก็พร้อมที่จะสร้างขวัญและกำลังใจให้กันค่ะ
ก่อนก็ขายอาหารตามสั่งอยู่ครับ
เขาเอาโตมาแจกทุกวันพระไหม
ปิโตผมไปเอาเองครับ
ผมไปเอาที่วัด
ครับ
มันมี
รักษามาประมาณปีกว่าๆรักษากันเองอะครับ
ไปรักษาที่ไหนอ่ะ เออ
ก็ช่วยกันพยุงเดินมั่งอะไรมั่งแล้วก็ไปนั่งหน้าบ้าน
แล้วเดินบ่อยๆจะทิ้งกัน
ครับ
อยู่ด้วยกันแล้วมีลูกลูก
มีมีลูกคนเดียวครับ
เป็นดูแลมึง
ครับ
อ่ะ อ่าได้ อ่า อ่าเนี่ยอันนี้ไข่ต้มนะ
อันนี้เป็นต้มแล้วต้มแล้วอ่ะต้มแล้วโอเค
กิน ต้มแล้วกินได้เลย กินได้เลยอ่ะ แต่โชคดีมีสุขนะ แล้วก็วันพระก็ไปเอาปิโตแล้วกัน
จะดูแลกันไปนะ
จ้ะไปละ
โอเคแล้วไหลดีนะโอเค
สุขภาพแข็งแรงหายเร็วๆนะ
การบำบัดไปเรื่อยเดี๋ยวก็ดีดี
แบบ
ถือว่าหัวสมองเรายังรู้อะไรหมดนะ โอเคนะ โอเคนะ
เนี่ย